เดี๋ยว ขอขยับกล้องจักหน่อยก่อน ใกล้โพด โอเค โอ้ย มาพี่น้องคุยกันมาเนี่ย โอ้ แดดแล้ว โอ้ บ่ได้ไล่ละ แค่ โอ้ รักคนจนไม่มีสิทธิ์ห่วง เรา ลมพัดทิวไผ่ ปลิวไสวคล้ายกลิ่นโคลนตม ดอกไม้หน้าฝน นอนคู่ เป็นน้ำพริกผักบุ้ง โอ้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว ต้องปีนหาสัญญาณพี่น้อง ดูแล้ว สัญญาณบ่ดี ต้องปีนหาสัญญาณก่อน เป็นต้นไหนน้อยเนาะ โอ้ ก็สูงแฮง โอ้ สูงแฮงเนี่ย เดี๋ยว โอ้ บ่ได้เอานั่นมานำเว้ย เอาขึ้นนำบ่วะ โอ้ สูงแท้วะ โอ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้มาสังเกตการณ์ระงับไฟป่าเนาะ อยู่บนเขาครับ ถ้าเกิดสัญญาณบ่ดีก็อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบนเขาตัวนี้มีสองเขตเนาะ มันแห้งแล้ง มันแห้งแล้งนะครับ ผมได้รับ เนี่ยมันแล้งครับ ต้นไผ่ต้นไม้เนี่ยมันแห้ง เป็นป่าสงวนครับ แต่ว่าผมต้องมารักษาการไฟป่านะครับ แต่ว่ามันยังบ่ไหม้ดอกครับ มันยังบ่ไหม้ดอก แต่ว่ามาสแตนด์บายครับ มาสแตนด์บายไว้ เพราะว่าถ้ามันไหม้มาแบบจะได้ดับทัน โอ้ ฮ้อน มันจะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยว ครับ เป็นเขตป่าสงวนเนาะ เป็นเขตป่าสงวน ถ้ามันไหม้ปุ๊บ มันจะเข้าสวนคน สวนยางคนครับ ฝั่งขวามีแต่ป่ายางลงไปครับ ประมาณเป็น 200-300 ไร่ครับ ลงไปข้างล่าง แต่ว่ามาสังเกตกันครับ นี่แหละครับ ถ้าเกิดไฟป่ามันไหม้ มันจะไปไหม้ต้นไผ่แห้งๆ ครับ มันเบียดกัน ลมพัดไปมา มันสีกัน มันจะเฮ็ดให้เป็นประกายไฟได้ครับ ต้องมาระงับเหตุ มาสังเกตการณ์ครับ แต่ว่าคันไหม้มาแฮงก็เสีย ก็บ่ไหวดอกผู้เดียว ต้องเอาทีมงานมาซอย ไม้ไร่เนี่ย ใบไผ่เนี่ย เป็นวัตถุชั้นดีเลยแหละ คันไฟไหม้เนี่ย ลุกแฮงเลยครับ โอ้ พระเจ้าจอร์จ นี่ครับ ว่าจะปีนขึ้นไปถึงต้นไม้ต้นพุ้นล่ะ สูงๆ ครับ ไปขึ้นหาสัญญาณ แต่มันบ่มีสัญญาณ ต้องมาอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างน่าจะมีสัญญาณอยู่มั้ง รู้ว่าชัด ชัดบ่ ชัด น่าชัดอยู่เนาะ น่าจะชัดเจนอยู่ครับ เห็นอยู่นี่เป็นไม้บั้งข้าวหลามนะครับ ทุกคนครับ นี่เป็นบั้งข้าวหลามเนาะ ที่เอาทำเป็นบั้งข้าวหลามขายกันนะครับ แต่ที่นี่มันเป็นบั้งข้าวหลามแบบบ้องยาว เดี๋ยวพี่น้อง สองขีดอยู่เนาะ สัญญาณน่าจะไม่ติด น่าจะไม่ ช่วงนี้มันแล้ง มันจะตาย ใบมันแห้ง มันจะตาย ใบมันแห้งครับ ใบมันแห้ง ครับ บ่ได้เอาโดรนมานำนะ ผมก็ลืมเอาโดรนมาบิน เพราะว่าถ้าเกิดเอาโดรนมาบินมุมสูงจะเป็นตาเบิ่งกว่านี้ครับ ยามแล้งนะ สังเกตได้ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะเอาโดรนมานำบินให้เบิ่งครับ คนแถวนี้ทำสวนยางกันครับ ดูครับ ยางเปลี่ยนโปร่งใบละ อุ้ย ทำไมสัญญาณ 5G อยู่ซื่อคือแล่นมาตั้ง 15 4 ขีด เมื่อกี้มีขีดเดียวหลุด มันนี้ขึ้นมา 5 ขีดแล้วทีเนี่ย น่าจะชัดเจนครับ มันเป็นบางจุดบางหม่องครับ สัญญาณทางภูเขา ความสูงตัวนี้ก็อยู่ 500 เมตร ของน้ำทะเลเนาะ ความสูงของภูเขา การสูงๆ ส่ำนี้ยังมีคนมาปลูกยางเทิงภูเขาครับพี่น้อง นี่ล่ะช่วงยามมื้อเช้า ช่วงหน้าฝน ลิงมันจะมาลงมากินในพืชพันธุ์ ผักของชาวบ้านนะครับ กินมันกินหยังให้เพิ่น ปลูกบักถั่วบักแตง ลงมากินเบิดครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูก่อนว่ามันมีสัญญาณไหม เนี่ย สัญญาณหายไปแล้ว 2 ขีด มาสำรวจป่าครับ สำรวจป่า เราจะพาทุกคนมาสำรวจป่าด้วยกันเนาะ ผมย้านไฟมันไหม้ครับ ผมต้องมาสังเกตการณ์ครับ กลัวไฟไหม้ป่าเนาะ มันมีแต่ป่าไผ่ทั้งนั้นเลยครับ มีแต่ป่าไผ่ทั้งนั้น โอ้ ครับ เป็นภูเขาหมดเลยทางเนี้ย เป็นป่าภูเขาหมดเลย แต่เจ้าอะ ทางแต่ชาวบ้านไปหาของป่า ชาวบ้านไปหาของป่า ช่วงหน่อไม้ ช่วงหาเห็ด นี่ครับ ทาง ฮะ เสียงหยังเนาะ มันมีสัตว์ป่าบ่พี่น้อง ที่มันมีสัตว์ป่าด้วยเด้อ มีพวกกระรอกกระแต ไก่ป่า หมูป่า แต่ช่วงนี้มันน่าจะไม่ลงมา มันแล้ง พุ้นครับ ภูหน่วยหนึ่ง ลูกโตๆ ใหญ่ๆ ลูก ภูนี่นั่นเคยขึ้นไปนอนนะครับ สูงๆ มัน โอ้ ใช้เวลาเดินทางไปประมาณได้ 2 ชั่วโมง โดนเติบ สูงชันครับ ภูนั่น โอ้ย ลมเย็นดีแต่ว่า อากาศดีครับ อยู่ในป่ามันสดชื่น ลมเย็น ลมพัด น่าจะบ่ไหม้ดอกมื้อนี้ ถ้าบ่มีคนจุด น่าจะไม่ไหม้ โอกาสที่ว่าต้นไม้มันจะเสียดสีกันเป็นไฟได้น่ะ ยากอยู่เด้ เข้าไปลึกกว่านี้บ่ได้ครับ ผมย้านมันบ่มีสัญญาณ เข้าในป่ามันบ่มีสัญญาณ ได้แต่อยู่ตรงขอบบริเวณทางเข้าขึ้นอุทยาน เป็นป่าสงวน ฮอยชาวบ้านขึ้นมากินข้าวป่าวะเนี่ย โอ้ บั้งกะละมังเนี่ยงามครับพี่น้อง ปอกนี่งามอยู่เด้บั้ง เอาไปเฮ็ดข้าวหลามครับ เฮ็ดข้าวหลามข้าวก่ำ ใส่บักพร้าว กะทิพร้าวก็แซ่บเนาะ เฮ็ดบ้องข้าวหลาม บ้องบักใหญ่พี่น้องเบิ่ง พวกเจ้าไปซื้อเขากินเนี่ย นิดเดียวครับ 20 บาท 40 บาท นิดเดียว อันนี้เขาเอาเขามาเฮ็ดไฮ่เองมันได้หลาย มันเป็นเนินนะครับ เป็นเนินภูเขา ต้องรอหน้าฝน เดี๋ยวหน้าฝนจะมา ผมจะมาตั้งแคมป์นอนป่า หน้านี้นอนบ่ได้หรอกครับ มันแล้ง ต้องนอนหน้าฝน บรรยากาศจะเย็นๆ เห็นบ่พี่น้องบ่ เนี่ย อันนี้จะเป็นรู นี่ก็เป็นแปลนบ่ น่าจะเป็นรูหนู นี่ เป็นแปลนเนี่ย รูหนู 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 รูกระแต กระรอกกระแตนี่ครับ โอ้ อันนี้เป็นรูหนูครับ รูหนู นี่ ห่วงสิ อยู่ เพราะมันแปลนเด้ บ่หนูกับกระแต หนูหวายครับ เป็นหนูหวาย ห้วย แบบลักษณะนี้ จะเป็นหนู พวกหนูหวาย ต้องเอาบ่วง ต้องเอาบ่วงมาเฮ็ดบ่วงกับดักไว้ครับ ฮูจั่งซี้ สัตว์ป่า เอาบ่วงมาห้อยไว้ ติดแน่นอนครับนี่ ห้อยเป็นแปนอยู่เนี่ย เบิ่งพื้นที่ครับ เห็นบ่ เป็นแปนอยู่เนี่ย ฮูเนี่ย บริเวณขอบๆ แปนวับเนี่ย ผมคิดว่ากระแตมะ จะเป็นกระแตมากกว่า พวกกระรอกกระแต นี่ อยู่แน่นอน สัตว์ป่ามันต้องขึ้นไปเทิงสูงๆ ครับ สัตว์ป่า บนยอดเขา แต่ว่าเดินป่ายามแล้งซี้เนี่ย ผมว่าคันคายแน่นอน เพราะว่ามันมีแต่ป่าไผ่เนาะ หลายนี่ ขาวๆ นี่ครับ แล้วคันคายมันแน่นอนเลย คายแน่นอน นี่ไผ่จั่งซี้ คาย โอ้ ลมเย็นดีแท้เนาะ อากาศดีดีครับ อยู่ในป่าครับ แต่ว่าหน้าฝนนี่ เวลาไลฟ์สดซี้ มันบ่ค่อยมีสัญญาณ สัญญาณบ่ดี แต่ว่ายามแล้งซี้ มันคือมีสัญญาณยามนี้เนาะ ผมเคยไปนอนภูน้อยเทิงๆ นี่ล่ะ เทิงๆ อะ เคยเห็นสัญญาณ ไลฟ์สดอยู่ มันไลฟ์สดบ่ได้ เบิ่งบ่ได้เน็ต แต่ว่าตอนนี้มีสัญญาณอยู่ เพราะว่าผมเป็นคนชอบนอนป่าเนาะ หลงรักคุณเข้าแล้วเนาะแม่ยอดยายี นกหลายหลายเด้อพี่น้องยามเช้า นกแหม นกขอด นกหัวขวัญ นกไอ้หัวจุกอะ หลายแฮงยามเช้าเนี่ย